มีคนถามมาว่าการจดทะเบียนสมรสนั้นสำคัญไหมนะ มันก็ขึ้นอยู่แล้วแต่บางกรณี คู่รักโดยปกติและบางคู่เขาก็ไม่ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการจดทะเบียนสมรส เพราะไม่ได้เป็นเครื่องการันตีว่ารักเราจะยาวนาน เขาให้ความสำคัญในด้านอื่น แต่การจดทะเบียนสมรสเป็น ข้อตามกฎหมายเพื่อที่จะได้สิทธิให้กับลูก ได้สิทธิเกี่ยวกับสินสมบัติมรดกอะไรเท่านั้นเอง และมันก็ไม่ได้เป็นใบการันตีว่าห้ามมือที่3เข้ามายุ่งกับแฟนคุณ คนสุดท้ายมือที่3เขาก็จะมาบี้แฟนคุณให้แฟนคุณมาหย่ากับคุณแทน คุณจดได้ก็หย่าได้หย่าแล้วก็จดหมายได้อีกเช่นกัน เครื่องการันตีในเรื่องนี้ที่จะรักเราจะยาวนานคือ จะต้องไม่ทำให้เขาเลิกกับเรา จะต้องทำให้เขากลับมารักเราและอินกับเรามากกว่าที่จะไปให้ความสำคัญเกี่ยวกับการจดทะเบียนสมรสอะไรพวกนี้ ผลสุดท้ายแล้ว ถ้าเรายังทำให้เขารักเราไม่ได้ เดี๋ยวป้าข้างบ้านก็จะทำงานพูดเอาเรื่องเราไปนินทา เพื่อนในที่ทำงานก็เอาเราไปเม้าท์มอยอยู่ดี มันจึงไม่ใช่เป็นเรื่องสำคัญ หรือเป็นเรื่องกรณีที่ฉันจะต้องจดอย่างเดียว แต่เราจะต้องทำให้เขากลับมารักเรากลับมาอินกับเรามากกว่า และบริหารความรักครั้งนี้ให้มันไปตลอดรอดฝั่ง การจดทะเบียนสมรสเอาไว้เป็นข้อ2 เอาไว้เป็นข้อรองๆไปต่อ แต่ให้ความรักความมีคุณค่ากับตัวเรา ทำให้เขารักเรา ให้เขารักเรามากที่สุด อยู่ในความสำคัญในเรื่องนี้มากกว่าการจดทะเบียนสมรสนะ